จากแผงนะครับเข้าสู่ สายที่เข้าหัวไว้แล้วลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ cable tie เนี่ย เป็น cable tie ที่ติดมากับแผงนะ ผมงกยัน cable tie นะครับ เอาของเดิม เอาของเอาของฟรีรัดต่อนะครับ ทีนี้เมื่อข้างบนเราติดตั้งแผงเรียบร้อยแล้ว ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างล่าง สายผมก็เข้าเข้าหัว อาร์ เอ็ม ซี สี่ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ ดูให้ดีนะครับ บวกเนี่ย ถ้าทิ่มไปแล้ว ไอตัวสัญลักษณ์ตัวนี้มันจะต้องไม่ขึ้นลบนะฮะ นั่นคือขั้วที่ถูกต้องนะครับ เอาทิ่มขั้วบวกไปก่อน แล้วก็ตามด้วยลบ นะฮะ ตอนนี้ อ่า ไม่ขึ้นลบนะ ถ้าไม่ขึ้นลบก็ถือว่าถูกต้องนะครับ สีแดงคือบวก สีขาว เอ่อ สีแดงบวก สีดำลบนะครับ โอเค หลังจากนั้น ผมก็จะดำเนินการ เข้าสาย นะสายก็จะมีสองขั้วที่เราทำต่อไว้นะฮะ สีดำนะครับ เป็นตัวผู้นะฮะ ซึ่งมาจากแผงเนี่ย สีดำก็จะเป็นตัวเมียด้านนี้นะครับ สีดำด้านนี้จะเป็นตัวเมีย ฝั่ง ฝั่งที่จะเข้าตู้นะฮะ อีกนิดนึง ฝั่งที่เข้าตู้เนี่ย มันจะเหมือนกับของแผง ทุกประการเลยครับ ปลั๊กของแผงเหมือนกันทุกประการ โอเค เข้าไปแล้วนะครับ ลบ แล้วก็บวก นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในตู้เนี่ยเราเข้ามาแล้ว เราดูนะครับ สายที่เราต่อไว้มันตรงกันไหมนะฮะ จากข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับ ถ้าตรงกันก็ทีนี้ก็จะเหลือการวัดแบตเตอรี่ ไอ้วัด แรงดันที่เข้าแผงนะฮะว่าตรงไหม อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ทีนี้ ขั้วบวกนะครับ เราดูขั้วบวก จิ้มที่ตัว Main Circuit Breaker แบบนี้ฮะ พอเราจิ้มไปแล้ว นะครับ ถ้าขั้วไม่ผิดนะฮะ มันก็จะ ขึ้น สี่สิบห้าจุดสอง แบบนี้ โดยที่ไม่มีสัญลักษณ์ขั้วลบขึ้นมานะครับ นี่คือถูกต้องแล้วนะ หลังจากนั้นผมก็จะเริ่ม เริ่มออนแผงครับ เมื่อเรา on แผงแล้วที่หน้าจอ ตอนนี้แผงจากแผงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ลงแบตเตอรี่นะครับ charger ก็จะเริ่มเริ่มดำเนินการชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เออไฟสัญลักษณ์สัญลักษณ์ไฟแผงก็จะขึ้นมานะฮะ แล้วก็ boost charge มันจะขึ้นคำว่า เอ็ม พี พี ที ก็คือตอนนี้กำลังทำการชาร์จอยู่นะฮะ โวลต์เหลืออยู่ สามสิบหก เมื่อเมื่อทำเมื่อ charger ดึงไฟมาชาร์จแล้ว วี โอ ซี มันจะลงมาเหลืออยู่ สามสิบหกจุดเก้า โวลต์ เพราะว่าตอนนี้แสงแดดมันมันน้อยครับ มันไม่มีมันไม่ค่อยมีแดดนะวันนี้นะฮะ ส่วนกระแสชาร์จอยู่ที่ สิบหก แอมป์นะครับ ซึ่งผมถือว่าดีมากเลยนะฮะ ในในในแสงแบบนี้นะ ถ้าลักษณะนี้แบตก็น่าจะเต็มภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงได้นะครับ โดยประมาณนะ แต่ถ้าเกิดแดดดีๆหน่อยก็จะชาร์จได้ดีหน่อย เอ่อ เอส เอ็น อาร์ อี เนี่ย charger ยี่ห้อนี้ผมบอกเลยว่ามัน boost กระแสได้จริงนะ แล้วผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ย boost ได้ตั้ง สิบหก สิบหก แอมป์นะฮะ เยอะ เยอะมากเลยนะครับ เยอะอยู่นะฮะ แผงไฟลงมาเหลือ สามร้อย Nope. สาม สามสิบหก สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ถือว่าสูงอยู่นะ แผงที่ผมใช้ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะฮะ แผงตรงนั้นก็ถือว่าเป็นของ Trina นะฮะ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะ ในเรื่องของการตั้งค่าการชาร์จ และการใช้ของ เอ่อ เอ็น อาร์ เอส อี ตัวนี้นะครับ ไอ้หน้าขาวดำตัวนี้นะฮะ ก็จะมีวิธีการตั้งอยู่นะฮะ ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของการตั้งเมื่อเวลาแบตเตอรี่มันถึงขั้นต่ำนะครับ แล้วเราต้องสั่ง เราต้องการสั่งให้ รีเลย์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัดการทำงาน ตัดไฟ สิบสอง โวลต์ไปจ่าย อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสียงพัดลมจะดังนิดนึง ผมกดปิดก่อน โอเค ตอนนี้ผมปิด ปิด เอ่อ ระบบแล้วนะครับ ที่จะจ่ายเข้ากับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะดำเนินการตั้งค่านะครับ ซึ่งบาง บางส่วนเนี่ยผมตั้งไว้แล้วแหละนะฮะ ก็คือกดปุ่มขวาสุดค้างไว้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนแรกที่เราเลือกไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวอื่นก่อน สมมุตินะฮะ เป็น เอ่อ อันนี้แบตน้ำนะฮะ แล้วก็แบตแห้งอะไรพวกนี้นะครับ เลื่อนมาก็จะเป็น Deep อ่า อันนี้เจลนะครับ เป็นเจล Deep Cycle อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นลิเธียม ตัวนี้ลิเธียมเนี่ยก็จะเป็นลิเธียมไอออนอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเขาจะตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่เราจะใช้นะครับ เราจะมาที่คำว่า use นะครับ U ยู เอส อี ตัวนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากด มันจะขึ้นกดขวาสุดทีนะครับ จะขึ้น สิบสอง ต่อทับ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ Auto Detect นะฮะ แล้วเราก็มาที่ Equalizer นะครับ Equalizer เนี่ย เราตั้งไว้ที่ สิบสี่จุดสอง เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย เราต้องเราต้องตั้งเป็น สิบสี่ โวลต์ขึ้นไปนะครับ เพราะตัวแบตเนี่ย มันจะชาร์จได้ไม่เกิน สิบ สิบสี่จุดสี่ นะฮะ ผมก็จะตั้งไว้ประมาณ สิบสี่จุดสอง ไม่ให้ ไม่ให้มันไปสุดค่าเพดานมากก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องการจะให้มันขึ้นไป สิบสี่จุดสี่ แล้วกดเลื่อนขึ้นนะฮะ อย่างนี้นะครับ แต่นี้ผมตั้งไว้ สิบสี่จุดสอง แล้วกันนะฮะ แล้วก็ boost นะครับ boost charge ในกรณี boost charge เนี่ยเราให้เต็มที่เลยนะฮะ อยู่ที่ สิบสี่จุดสอง เช่นกัน อย่าให้เกิน สิบสี่จุดสี่ นะฮะ ในกรณีลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ floating charge ตั้งไว้เท่ากันหมดเลยฮะ สิบสี่จุดสี่ หรือ สิบสี่ หรือจะต่ำกว่า สิบสี่จุดสี่ ก็ได้นะครับ แล้วก็แรงดันแบตเตอรี่ที่จะกลับมาต่อ delay นะครับ หรือให้มันกลับมาทำงานได้เนี่ย ก็คือ สิบสามจุดสอง โวลต์ขึ้นไปนะฮะ delay ถึงจะสามารถทำงานสั่งให้อินเวอร์เตอร์จ่าย สองร้อยยี่สิบ ออกไปได้นะครับ แล้วก็ต่ำสุดปกติแล้วเนี่ย มันจะต้อง สิบสองจุดห้า ผมลงมาให้ได้ถึง สิบสองจุดหนึ่ง เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อเวลาในกรณีที่ปั๊มน้ำมันกระชากลงมาแล้ว มันถึง สิบสองจุดห้า เนี่ย มันอาจจะ มันอาจจะแบตเนี่ยมันจะเหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังสามารถจ่ายลงไปได้อีก ผมก็เลยตั้งไว้ที่ สิบสองจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ แต่อย่าลึกกว่านี้นะ ลึกกว่านี้ไม่ดีแล้วนะครับ เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ มันจะวนกลับมาที่ ยู เอส อี เหมือนเดิม แล้วกดค้างไว้ มันก็จะกลับมาสู่หน้าชาร์จเหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งค่าเรียบร้อยปุ๊บ เครื่องก็จะทำการชาร์จแบตตามปกติที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อย่างอื่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่คือ นี่คือกระแสชาร์จลงแบตนะครับ จะอยู่ประมาณ สิบหก แอมป์ โอเค นี่คือการตั้งค่าการชาร์จ ทีนี้นี่คือ นี่คือ เอ่อ ตั้งค่าการชาร์จนะครับ แล้วก็การใช้ด้วยนะ ซึ่งมันอยู่ใน ในการตั้งแบตที่ว่าต่ำกว่า สิบสองจุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดำเนินการตัดวงจรไฟฟ้า สิบสอง โวลต์เข้าหาอินเวอร์เตอร์ เพื่อไม่ต้องให้อินเวอร์เตอร์จ่าย สองร้อยยี่สิบ ออกไปใช้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะมีเรื่องของ เอ ที เอส เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้คือมิเตอร์แต่ละเซลล์นะครับ ตอนนี้ charger ดันไฟเข้าอยู่ แล้วก็ บี เอ็ม เอส ก็ทำหน้าที่ในการชาร์จด้วย แล้วก็ Active Balance ก็เริ่มดำเนินการเกลี่ยไฟด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเริ่ม on ระบบเกี่ยวกับเรื่องของ อินเวอร์เตอร์กันอีกทีหนึ่ง เอ่อ หน้าตู้เป็นไงบ้าง ไฟอยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเต็มแล้วเดี๋ยวเราลองมา test อินเวอร์เตอร์แล้วก็ run ปั๊มน้ำดูครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะฮะ สิบห้านาฬิกาก็คือ สามโมง สามโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ อ่า แบตเตอรี่ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดีดขึ้นมาได้ สิบสี่ สิบสี่ โวลต์นะฮะ จริงๆมันได้ สิบสี่จุดสี่ นั่นแหละฮะ ก็ทีนี้เราก็มาดูข้างในตู้ อ่ะ โอเค ตอนนี้ charger ก็ไฟแผงกระพริบแล้วนะครับ charger ตอนนี้อยู่ในโหมด อ่า floating charge นะฮะ floating charge อยู่ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ รีเลย์ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ สภาพมันแบบเหมือนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ ยุ่งเหยิงแต่ว่า ก็คือลอยไว้ทุกอย่างไม่มีการโดนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผม on on เอ่อ อินเวอร์เตอร์ไว้แล้ว ไฟมารอที่ Sino timer แล้วนะฮะ ปลั๊กนะครับ ผมเสียบไปแล้วนะฮะ จากปั๊มน้ำ อ่ะ อยู่ตรงนู้น นู่น เสียบไปแล้วนะครับ นะฮะ ทีนี้เรามาดูว่า เรา on เบรกเกอร์ปึ๊บ พอดีเมื่อกี้ปั๊มน้ำมันทำงานแล้วก็ pressure มันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดปั๊มดูว่าเขาจะดึงกระแสแล้วก็ charger เขาจะ boost ใช้งานได้อย่างที่ ที่เขาระบุไว้ไหมนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ปั๊มน้ำ run แล้วนะครับ กระแสที่ดึงอยู่ประมาณ สามสิบห้า แอมป์นะฮะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะ แล้วก็แรงดันก็ตกลงไปเหลือ สิบสามจุดสอง อันนี้ผมเปิดยาวเลยนะ เปิดเพื่อเติมน้ำนะครับ เติมน้ำในถังนะฮะ ทีนี้มาดูข้างในนะครับ เมื่อมีการใช้ไฟนะครับ charger ก็จะดำเนินการชาร์จไฟกลับลงมา ตอนนี้ก็ boost กระแสเข้าไปที่ สิบเอ็ด แอมป์กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ มาชดเชยในส่วนที่แบตเตอรี่จ่ายไปด้วยนะฮะตอนนี้นะก็ถือว่าใช้งานได้ดี แล้วก็ Sino Timer ตอนนี้ก็จ่ายจ่ายแรงดันอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยสิบหก โวลต์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ตีไป สอง แอมป์นะฮะ อันนี้คือ เอ ซี อินเวอร์เตอร์ก็ยังทำงานปกติอยู่ ไม่ร้อนมากอุ่นๆนะฮะ กระแสขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้แรงดันแผงก็อยู่ที่ สามสิบแปด โวลต์นะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดมัน ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะ น้อยลง นะครับ อ่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ปั๊มน้ำดังอยู่ตรงนู้นนะ นะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับตู้ Solar Box นะครับ ที่ประกอบไปแล้วให้ทุกท่านได้ได้ชมไปนะครับ พยายามเก็บให้ได้ทุกขั้นตอนนะฮะ ก็ในแต่ละตอนที่ผ่านมานะครับ ก็ มีทั้งเรื่องของการประกอบตู้ การเอาแผงขึ้นนะฮะ ทั้งที่ที่มองอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ การวาง pattern นะครับ หน้าตู้บอร์ด ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกเลยว่า เอาง่ายเขาว่าไว้นะครับ มักง่ายนั่นเองนะ <laughs> เพราะว่าตู้มันเจาะยากมากครับ เหล็กหนาอยู่นะฮะ การวาง pattern ปลั๊กไฟแล้วก็มีจุดติดพัดลมเพิ่มเติมนะฮะ ที่ผมใส่ไปพัดลมไม่ได้ลงไว้ให้ดูนะว่าทำยังไง แต่มันง่ายครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือปั๊มนะไอ้คือโซล่าโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ ที่ใช้กับที่บ้านเนี่ยประจำ เพราะตอนนี้เนี่ย ใช้เยอะพอสมควรนะครับ กลางวันซักผ้าแล้วก็รดน้ำในสวนด้วยอะไรด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวในแต่ละเดือนผมเข้าใจว่าค่าไฟน่าจะลดลงไปได้อีก ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ในส่วนของตู้นี้ก็ยังสามารถที่จะไปต่อเรื่องของ หินเจียนะครับ พวกโหลดไฟฟ้าที่ไม่หนักมาก หลากหลายครับ ใช้ได้หลากหลาย ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะปั๊มน้ำอย่างเดียวในในความคิดผมนะฮะ แต่ว่าก็อยู่ในโหลดและขีดจำกัดของตัวอินเวอร์เตอร์ข้างใน สองพัน วัตต์นี้ นะครับ ก็ สำหรับ Nine Street Channel นะครับ หาทำไปเรื่อย Solar Box ปั๊มน้ำนะครับ วันนี้นะฮะก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ